สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจนิต้านะคะ วันนี้นิต้าเองนะคะก็จะมาแนะนำน้องเป็นยาลดน้ำหนักนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะร้านของต้าเองนะคะ จะมี สอง สูตรด้วยกันนะคะ จะเป็นน้องคอเซ่นะคะ แล้วก็น้องเดลร่านะคะ บอกเลยนะคะ สองตัวนี้คือปังมากนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องน้องต้าด้วยเนาะเพราะว่าเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการเวลาลงคลิปมันก็จะแจ้งไปเนาะสำหรับน้องคอเซ่เองนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนาะจะเป็นที่เด่นๆเลยขายมานานแล้ว แล้วก็มีบัตรตัวแทนมีตัวแทนเยอะมากนะคะสำหรับน้องคอเซ่ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าใครที่เน้นลดสัดส่วน เน้นลดเร็วนะคะ คนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ไม่แนะนำให้ทานเนาะน้องคอเซ่ตัวนี้ แต่น้องคอเซ่ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากคือราคา สองร้อยห้าสิบ นะคะคอเซ่ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอน มันจะมีแบบพี่ๆน้องๆคือถามมาว่าเออเห็นแบบคนอื่นอ้วกทานไปแล้วว่าตัวนี้นะคะ ไปถามดูว่าอันนั้นที่ทานไปเป็นของจริงไหมตอนนี้คือของปลอมระบาดมาก คนที่ชอบของถูกๆหรือชอบกินอะไรที่ถูกๆนะคะ บอกเลยอันนั้นแหละจะเป็นผลข้างเคียงของเราบางคนคือไปซื้อแบบถูกๆมา มันเป็นของปลอมแล้วก็มาโทษเจ้าของแบรนด์เจ้าของแบรนด์ไปตรวจสอบแล้ว คนที่ขายมาคือไม่มีบัตรตัวแทนเป็นของปลอมไปรับมาจากไหนไม่รู้นะคะ บอกเลยน้องคอเซ่ตัวนี้นะคะ ให้ซื้อกับตัวแทนที่มีบัตรเท่านั้น ใครที่ไม่มีบัตรหรือว่าต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คือของปลอม แต่ตอนนี้นะคะร้านของต้าเองนะคะ บอกเลยว่ามีส่วนลดใน TikTok Shop นะคะ สามารถเข้าไปดูใต้ลิงก์นี้นะคะ จะมีช่องทางการสั่งซื้อใน TikTok Shop ได้เลยนะคะ มีส่วนลดเยอะนะคะ การันตีแล้วก็น้องต้าเองนะคะ ก็รับรองได้เลยว่าตัวนี้คือปลอดภัยแน่นอน น้องต้าทานเองนะคะ ถ้าไม่ทานเองจะไม่กล้าการันตีตัวไหนเลยนะคะ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นน้องเดลล่านะคะ น้องเดลล่าเองนะคะสองตัวนี้จะมีทั้งสูตรทานและสูตรแบบชงกับน้ำทานได้นะคะ น้องดีท็อกดีท็อกตัวนี้ก่อนเลยเนาะจะเป็นดีท็อกไฟเบอร์เดลล่านะคะ บอกเลยตัวนี้นะคะสามารถไปทานได้แบบชงกับน้ำทานระหว่างวันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะคือเป็นเดลล่าสามารถทานได้บอกเลยว่าเป็นยาลดน้ำหนักที่คนที่มีโรคประจำตัวสามารถทานได้ เด็กตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีสามารถทานได้นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอน ตัวนี้คือเป็นโฉมใหม่นะเป็นน้องโฉมใหม่ที่ช่อฝันนะคะ ทานแล้ว